เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นเขาทุกทิ้งเกินไปเธอต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ อยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้ฉันไม่เคยนอกใจพี่มันจนคงรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาจะทำให้เธอสบายเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแดดเธอต้องยืนดูแดดยัน8 โมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นเขาทั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ
เชื่อเชื่อเฮ้ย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 
เราดูออกเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูหัวใจให้เขามานั่งนอนเลยส่งพักสายให้ฉันออกไปก่อนเธอบอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนเธอบอกเงินทองมีค่ากับความรัก
พี่ยังจนทำงานไม่ได้พักเก็บเงินเพื่อเธอจะเห็นค่าความรัก
เธอไม่รอแล้วพี่เสียใจนักเธอชอบฟังแรปพี่ชอบฟังรักโอ้แม่งามคำนี้ไปนี่ไหมก็ได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแล้วเธอต้องยืนดูแดดยัน8 โมง
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้
ได้ข่าวคนนั้นเขาทั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ
เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สนมันคนไม่หัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจน เราแค่คนเหมือนกันเลยเปิดประตูให้เขามานั่งนอนลองเปิดหัวใจให้เขามาก่อนคิดว่าคงไม่ทิ้งแน่นอนมันอาจจะดีกว่าเมื่อครั้งก่อนแต่สุดท้ายฉันต้องยอมจบกองน้ำตาก็ดูไม่ออกเขานั้นเจ้าชู้ทำลงไปเพราะฉันไม่รู้ก็เลยเอาเข้ามาเคียงคู่แต่สุดท้ายฉันกลายเป็นชู้มาหลอกให้ฉันนั้นเปิดประตูหัวใจเขามานั่งนอนเลยส่งพักใจให้เธอออกไปก่อนเขาได้ฉันแล้วเขาเปิดแอร์แล้วเขาต้องยืนดูแดดยัน8 โมง
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่เจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นเขาทิ้งเกินไปเธอต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ
แต่เธอยังไม่สน มันไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจน เราก็คนเหมือนกันเลยเปิดประตูให้เขามานั่งนอนลองเปิดหัวใจให้เขามาก่อนคิดว่าคงไม่ทิ้งแน่นอนมันอาจจะดีกว่าเมื่อครั้งก่อน แต่สุดท้ายฉันต้องยอมจมกองน้ำตา
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นเขาทิ้งเกินไปเธอต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ